ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกครับ แต่ว่าเผอิญงานนี้เป็นงานใหญ่มาก เป็นละครเอ่อเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่มากก็เลยต้องนาน่าเขาเลยต้องแต่งตัวแล้วออกงานด้วยครับ
และกลุ่มต่อมาครับต้อนรับนะฮะดรเสรีพงษ์มงคลา
คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็ห่างกันจริงๆเพราะผมถ่ายละครเกือบทุกวันเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ว่างช่วงนี้ว่างแล้วดูแลตัวเองแล้วก็ได้มีเวลาคุยกันมากขึ้น
สบายดีไหมครับ รูปก่อน
ก็ยังคบกันเหมือนเดิมครับ
เมื่อไหร่มีข่าวดีคะ
โอ้ยอีกนานครับยังเดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกอีกที
หลังจากห่างไปพอกลับมาคบกันใหม่ทุกอย่างมันดีขึ้นไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
จริง ๆ ไม่เคยเลิกครับคบกันมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันมีช่วงเวลาให้ต้องห่างอยู่แล้วครับ เวลาเราถ่ายละครเจ็ดวันมันก็ไม่ค่อยได้เจอและอีกอย่างตอนนี้เนี่ยเขามาช่วยดูคิวให้ด้วย ก็เหมือนยังไงก็ต้องคุยกันอยู่แล้วครับ
แล้วก็ทำให้สนิทกันมากขึ้นหรือเปล่าเพราะร่วมงานกัน
ก็ทำให้เขาจับผิดเราได้มากขึ้น
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีคะอีกนานไหม
ก็เรื่อยๆครับยังไม่ได้ plan ไม่ได้วางแผนอะไรตอนนี้ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนครับ
เวลาเชนไม่มีเวลาให้รู้สึกยังไงบ้างคะแบบเราน้อยใจเลยไหม
อ๋อ ก็เจอกันบ่อยค่ะ แต่ก็ไม่น้อยใจ
นะครับ
อันนี้คือขอให้เขามาดูแลคิวให้หรือว่ายังไง
เป็นที่ที่แขกผู้มีเกียรตินะครับที่วันนี้มาร่วมงานนะฮะ
เหมือนเราคุยกันอยู่แล้วด้วยครับแล้วเขาก็แบบผมเป็นคนไม่ค่อยรับผิดชอบเรื่องเรื่องจดคิวเท่าไหร่บางทีเราก็ลืมอะไรบ้างเขาก็เลยเป็นคนที่คอยจดแล้วคอยโทรเตือนเรามากกว่าครับ
สวัสดีนะครับ
ก็ยังโอเคอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมพร้อมๆกันนะฮะ เราถ่ายรูป
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว